สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบน ระยะยาว จะมีทั้งหมดสองสูตร ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนนะคะ มีทั้งหมดสองสูตรนะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ สูตร สูตรนี้จะเป็นสูตรที่อาจารย์เรียกว่าเป็นสูตรแปลกนะคะ สูตรนี้จะมีแค่สองชุดก็คือชุดที่มีที่มีห้าหกเจ็ดนะคะ ที่เป็นเลขไหลนะ ตัวนี้นะ สมัยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสี่นะ ที่จะมาบ่อยๆนะคะ ก็จะหลุดไปแล้วนะคะ หนึ่งงวด งวดที่แล้วก็กลับมาเข้าอีกนะคะ ต่อ ต่อมาก็จะเป็นเลขที่ทำได้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองนะคะ ในสูตรนะคะ จะมีแค่สองตัวไม่ห้าหกเจ็ดกับศูนย์หนึ่งสองนะคะ จะให้สังเกตดูนะคะ นะคะ มาห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด แบบนี้นะคะ เราจะใช้ที่หน่วยครั้งที่สี่คูณที่ห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x และบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ สูตรนี้เดินมาระยะนะคะ ยี่สิบแปด งวดนี่ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ ยี่สิบแปด อ่ะ จะหลุดทั้งหมดหนึ่งงวดนะคะ เป็นระยะยาวนะคะ ถือว่าเป็นระยะยาว อาจารย์ก็จะวางให้ชมนะคะ แทบทุกงวดเลยนะคะ งวดนี้ก็ขออนุญาตวางในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วเรามาวิเคราะห์ตัวเลขของความน่าจะเป็นนะคะ กันนะคะ มาทุก มาทุกงวดนะคะ มาได้ทั้ง ทั้งร้อยสิบหน่วย แล้วมาได้ หนึ่งถึงสองตัวด้วยนะคะ หนึ่งถึงสองตัวนะคะ นี่ห้ากับเจ็ดนี่ก็ห้าเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยค่ะ จะดูที่มีสีส้มๆเนี่ยเป็นพรึบเลยนะคะ ส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเป็นตัวห้าคงที่นะ จะมาหลุดในงวดที่ออกนะคะ สามศูนย์แปดนะคะตรงสามศูนย์แปดยัง เป็นระยะที่ ยี่สิบห้างวดก่อนนะคะยี่สิบห้างวดแล้วแล้วค่อยหลุดนะคะ สองสามห้านะคะเนี่ยค่ะจะหลุดตรงงวดที่ออก สามศูนย์แปดนะคะสามศูนย์แปด อาจารย์ก็วางให้ชมตามปกตินะคะอย่างหมายมั่นปั้นมือที่ห้ากับหกอยู่นะคะ ออกมาที่สามศูนย์แปดนะ ต่อมางวดที่แล้วนะคะก็ เออ ตรง ห้าเก้าเจ็ดนี่นะคะห้าเก้าเจ็ด จะเด่นที่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดออกห้าเก้าเจ็ดมาได้มาสองตัวเลยค่ะหลังจากหลุดนะคะมาถึงสองตัวเลยนะลองดูสิคะนี่ค่ะไม่ห้าหกเจ็ดนะคะก็ศูนย์หนึ่งสองนะคะ มีอยู่แค่นี้เองนะคะ มีแค่สองตัวนี่แหละไม่ห้าหก บางงวดก็เนี่ยศูนย์หนึ่งสองก็ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด อ่าคราวนี้มาเปลี่ยนจากห้าหกเจ็ดที่ได้มาสามงวดติดแล้วหลุดไปหนึ่งงวดตรงนี้นะคะ อันนี้ศูนย์หนึ่งสองนี่จะน้อยนะคะแต่ห้าหกเจ็ดจะเยอะนะคะห้าหกเจ็ดจะเยอะนี่ สามสี่งวดก็เจอศูนย์หนึ่งสองนะคะห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแล้วก็มาศูนย์หนึ่งสองตรงนี้สองงวดอ่ะเว้นเว้นนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะในสูตร ตัวเล็กไปไหมคะเนี่ยอาจารย์ขยับให้ได้นะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ประมาณนี้นะ ใหญ่ไปก็จะเบลอนะคะอย่าเดี๋ยวมันจะเบลอ ประมาณนี้นะ อ่ะเราก็มาดูตรง หน่วยครั้งที่สี่นะคะหน่วยครั้งที่สี่ ก็เป็นห้าเก้าสองห้าเก้าสองก็เป็นเลขสองนะคะเอาเลขสองมาวางแล้วคูณกับห้า ห้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวคงที่นะคะเขียนไว้สักหน่อยนะเริ่มเริ่มต้นที่บรรทัดใหม่แล้วนะคะเพราะว่ามันยาวไปตลอดแล้วก็จะลองวางไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็ ไม่ได้ไม่ได้ปรับสูตรอะไรค่ะนะไม่ได้ปรับเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราปรับมาเป็นสี่ตัวนะคะตรงนี้นะดูตรงสี่ตัวนี้ก็เป็นห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดนะคะก็จะมาเข้านะคะแต่อาจารย์มีสูตรสี่ตัวก็มีเยอะแล้วนะคะสี่สี่ตัวก็มีเยอะหลายสูตรแล้วสูตรนี้จะไม่ปรับนะคะจะอาศัยใช้ที่ ที่สามตัวนี่แหละน้อยตัวดีนะคะหลุดก็มันหลุดก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะสูตรหวยมันต้องมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะจะให้มันเดินไปตลอด เลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะว่าจะมีจังหวะที่หลุดบ้าง อาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้นะคะใช้สูตรนี้อ่ะ อาศัยสูตรสูตรนี้แทบทุกงวดเลยนะคะเดี๋ยวงวดนี้เราก็ต้องอาศัยสักเล็กน้อยนะคะลองมาดูตรง อ่าสองห้านะคะที่เป็นห้าคงที่นะเดี๋ยวติ๊กซะหน่อย อาจารย์ไม่รีบนะคะเพราะว่างวดนี้มีเลขที่อยู่ในใจแล้วแต่อาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะมีอยู่แล้วนะคะสามตัวบนแล้วก็สองตัวบน แล้วก็สองตัวล่างอ่ะมีอยู่แค่อย่างละชุดสองชุดเองนะคะ สำหรับงวดนี้นะ สอง ห้าก็เป็นสิบนะคะก็เป็นเลขศูนย์ อ่าศูนย์ตัวแรกจะบวกที่หนึ่ง ขึ้น บรรทัดใหม่นี้ต้องใส่สัญลักษณ์ไว้สักหน่อยนะคะแต่ต่อไปก็ทำแล้วใส่มาเรื่อยๆเลยนะ ในศูนย์ หนึ่ง สองนี่นะคะอาจารย์จะถ้าชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็เป็นคือเลขหนึ่งนะคะติ๊กไปเบาๆนี่ค่ะ ตัว ตัวรองก็ เลขสองนี่ก็จะไม่ชอบเลขศูนย์ก็ไม่ชอบเลยชอบแค่ตัวเดียวนะคะเลขหนึ่ง เอาเอาตรงนี้ไว้ก่อนนะคะตรงตรงศูนย์หนึ่งสองเดี๋ยวลองมามาเรียนอีกหนึ่งสูตรก่อนนะคะอีกหนึ่งสูตร สูตรนี้ก็เป็น สูตรอ่าปกติมันก็จะเป็นสูตร เป็นสูตรชุดคู่ขวัญนะคะชุดคู่ขวัญของอาจารย์นี่ใช้มา โบ ยี่สิบงวดแล้วมั้งคะนะเนาะ หลายนานมากนะคะ จะใช้สิบบนบวกแปดคงที่มีค่าเท่ากับ f กับ x นะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งโดยปกติแล้วมันจะชอบมาที่สามตัวด้านหน้ามากกว่าข้างข้างหลังนะคะ เราก็มาดูตั้งแต่งวดที่หนึ่งเลยนะคะเราจะเข้ามาอาจารย์จะสไลด์ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะมา ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะในการดูดูทางของตัวเลขแล้วก็ดูตัวเลขต่างๆนะคะที่มันเข้ามาให้เรา มีสูตรเอาไว้ เอ่อเสี่ยงโชคกันนะคะเสี่ยงโชคกันนะ นี่ อันนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดงวดแล้วค่ะสุดไปบรรทัดแล้วเราก็มาขึ้นนะคะสูตรนี้ก็ยาวนะคะ ยาวก็มียาวยังไงก็ยังมีหลุดนะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะเหมือนเมื่อกี้นี่นะคะเมื่อกี้ก็หลุดงวดหนึ่งนะสูตรนี้ก็หลุดงวดหนึ่งนะคะ อ่าสูตรนี้ก็จะชอบมาที่ สิบหน่วยด้วยนะคะชอบมาที่สิบหน่วย แล้วก็อาจารย์จะทำไว้นะคะ ตั้งแต่งวดที่ยี่สิบแปดมานี่ ก่อนหน้านี้อีกประมาณ เออ เออ สองงวดนะคะอีกสองงวดคือตั้งแต่ยี่สิบหกมานะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดมายาวจนถึงปัจจุบันเลยนะคะเออจะมาที่สามตัวด้านหน้านี้นะคะตัวข้างหลังนี้เออยังไม่มาเลยนะคะยังไม่มาเลยตัวข้างหลังที่อาจารย์ตีเส้นขั้นไว้นี่นะคะ สี่ตัว ถ้าเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะคะมันจะยาวมาทั้งหมดอ่ะสี่สิบงวดนะคะแต่เรามาสังเกตดูว่าช่วงหลังๆมานี่นะคะจะมาที่ตัวข้างสามตัวหน้านะ จะหลุดไปที่งวดที่สามสิบหกนี่นะคะสามสิบหกนะคะ ตรงหนึ่ง สอง สาม สี่นี่หวยออกศูนย์ หก แปดนะคะ ก็จะ หลุดหลุด ไม่มีเลยนะคะไม่มีแล้วก็ไม่ปรับสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะเอาแบบนี้เลยหลุดก็หลุดไปเลยนะคะมางวดที่สามสิบเจ็ดก็กลับมาเข้านะคะตรงหนึ่งห้าเก้าก็เข้าที่เลขห้า สามศูนย์แปดก็เข้าที่เลขสาม แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดก็เข้าที่เลขเก้านะคะของของเมื่องวดที่แล้วนะสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบ สี่สิบเราก็มาเอาเอ่อสิบบนที่เป็นเลขเก้านะคะตรงนี้นะคะมาบวกกับแปดคงที่นะคะ อาจารย์ยังติ๊กสีผิดนะ ทีก็เบอร์เบอร์ไปบ้างเนาะ เวลาทำ ส่วนใหญ่เป็นเลขคงที่นี่อาจารย์จะใช้ที่สีเหลืองนะคะจะได้เป็นสัญลักษณ์ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นสีส้มบ้าง สีม่วงบ้างสีชมพูอะไรแล้วแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้สีส้มนะคะสีส้มเนี่ยอาจจะเป็นตัวเด่น อันนี้งวดนี้นะคะคือเจ็ด แปดเก้านะคะถ้าเจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้า ถ้าเกิดว่าจะ มีตัวชอบนะคะมีตัวชอบก็ งวดนี้อาจารย์ทำตัวเดียวนะคะไม่ทราบว่ามันจะมาหรือเปล่านะได้ได้เป็นเลขแปดนะคะ สูตรตัวเดียวนะคะมาระยะสั้นๆนะคะมาระยะสั้นไม่ไม่ระยะยาวนะ ถ้าเป็นระยะยาวจะเป็นเลขหนึ่งนะคะเป็นเลขหนึ่งไม่มีในนี้นะคะแต่ว่าก็จะไป อยู่ในคู่โต๊ดนะคะคู่โต๊ดแล้วก็ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะที่อาจารย์ให้ให้ชม ของ ของงวดของสูตรตัวนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะเนี่ย อันนี้นะเนี่ย อันนี้ค่ะมันจะเป็นวิ่งวิ่งตัวเดียวระยะยาวนะคะเป็นเป็นเลขหนึ่งเลยนะได้เป็นเลขหนึ่ง คราวนี้เราได้หนึ่งแล้วตะกี้ก็คือ อะไรคะเจ็ดแปดเก้านะคะศูนย์ตัวหลังเนี่ยคือมันไม่ไม่ค่อยมาใช่ไหมคะไม่ค่อยมานะตัวนี้ไม่มาตัวนี้ก็แสดงว่าจะไม่มาด้วยนะคะอาจารย์เป็นดินสอดีกว่าเนาะจะได้ลบได้ถ้าเผื่อมันมาใช่ไหมคะ มันมาสมุดอันนี้เราเป็นตัวเก็บสูตรใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะเลอะใช่ไหมอันนี้ศูนย์ไม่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 เอาก็เอาตรงนี้ก็ศูนย์ก็ออกไปด้วยนะทีนี้นะก็จะเป็นหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนี่อาจารย์ก็จะชอบหนึ่งเพราะว่ามันจะมีวิ่งระยะยาวเขียนไว้ตรงนี้ได้ฮะตรงนี้บันทึกไปได้มีจะมีสูตรวิ่งระยะยาวฮะวิ่งค่ะตัวเดียว ระยะยาว ระยะยาวนะก็จะ เป็นเลขหนึ่งนะคะได้เป็นเลขหนึ่งมันก็จะมาชนกันไม่ไม่ทราบจะมาต่อไหมคะถ้าตัวนี้หลุดตัวนี้ไม่มาตัวนี้ก็อาจจะมานะคะจะอาจจะมานะต่อมาก็มาดูตรง ตรงที่อาจารย์เคย ทำไว้ให้นะคะ อาจารย์เคยบอกแล้วนะคะว่าถ้าเกิดเรามีตัวเด่นนะคะมีตัวเด่นแล้วเราก็จะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรง ตรงนี้นะคะเนี่ย อาจารย์วางให้ชมในคลิปที่แปดนะคะะไม่ต้องดูแล้วนะมาดูมาดูตรงนี้เลยนะคะมาดูตรงนี้ เมื่อสักครู่นี้มีเลขหนึ่งใช่ไหมคะเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะก็จะ แต่ในสูตรในสูตรนี้ก็มาได้หนึ่งถึงสองตัวทั้งสองอันเลยนะคะทั้งสองอันนะที่เราจะใช้เป็น เป็นโต๊ดนะคะงวดที่แล้วก็เข้ามานะคะเข้ามา ในสองตัวนี้แล้วอาจารย์ก็วางต่อไปเลยนะคะในเป็นงวดที่สิบสี่เลย เอามา ดูซิว่าสูตรที่อาจารย์สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจะมีเลขเขียนไว้ตรงนี้เลยนะตรงตรงข้างล่างแล้วกันเนาะจะได้ไม่ไปไม่เกี่ยวข้องกับเขา จะเป็นเลขศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมคะศูนย์ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะเนี่ยศูนย์หนึ่งสองนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ อะไรคะ เจ็ดแปดเก้านะเจ็ดแปดเก้า เขียนไปนั่นแล้วเดี๋ยวผิดไม่อยากลบนะคะเจ็ด แปด เก้าใช่ไหมคะมันจะ เอ่อตัวตัวข้างหลังนี่จะเป็นเลขศูนย์ แต่แต่มันจะไม่ค่อยมาใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายนี่ที่เราตีเส้นขั้นไว้แบบนี้นะคะทำไว้ด้วยนะ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยไม่ไม่มาเลยไม่มาหลายงวดเลยค่ะด้านด้านหลังจะมาแค่ สามตัวด้านหน้านะคะอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่มีด้วยเราลองเอา หนึ่งกับสองมาเทียบสิคะตรงนี้ เอ่อคู่โต๊ดชุดนี้นะคะที่อาจารย์วางให้นี่อาจารย์จะชอบมากเลยนะคะ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ชอบอ่าแล้วก็มาจริงๆด้วยนะคะในคู่เก้าห้า เก้าห้าห้าเก้านะคะ ส่วนชุดนี้นะคะอาจารย์จะลองเทียบให้ให้ชมนะคะก็จะมี เอ่อ เลข เลข ดูที่ศูนย์หนึ่งสองก่อนนะศูนย์หนึ่งสองมันมันไม่มีเลขสองใช่ไหมคะมันจะมีแต่เลขหนึ่งนะคะเนี่ยแถวลงมาตรงนี้ที่เป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแต่ เอ่อหลักร้อยนะคะคงจำกันได้นะร้อยบนนะคะร้อยบนอาจารย์ขอพูดในที่นี้เลยนะคะร้อยบน เอ่อร้อยบน วงเล็บไปหน่อยนะคะตรงนี้ อันนี้คือเด่น เด่นยกมานะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนกันนะ ต้องตามอาจารย์ให้ทันนะคะสำหรับสมาชิกคงตามทันนะคะท่านผู้ชมก็ อยากจะตามทันก็อาจารย์ก็ไม่ทราบนะอธิบายให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวจะสไลด์ต้นขั้วให้ดูสักเล็กน้อยนะอันนี้มาที่หลักร้อยเราจะชนเด่นตัวเดียวเลยนะคะที่สี่ ตามจริงแล้วนะคะจากหลายๆสูตรนะคะ ชนที่สี่นะคะจะเพราะว่าสี่ถ้าถ้าลองก็จะลองสองใช่ไหมคะตัวรอง ตัวรองก็คือเลขสอง อ่าตัวรองคือเลขสองอันนี้คือร้อยบนนะ ร้อยบนนะคะ ร้อยบนนี้เด่น สี่ ตัวนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้เราเราดูใช่ไหมสี่แล้วรองสองอ่ะสองก็ไม่มีตรงนี้ด้วยนะคะที่จะจับแล้วตัวเด่นตัวเดียวนะคะ ตัวเมื่อกี้นี่คะที่ที่อาจารย์บอกเนี่ยตัวนี้นะคะเป็นเลขแปดนะคะ เนี่ยอาจารย์ที่ชอบ ตัวเดียวเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ แล้วก็ไปชนกับ สองตัวเดี๋ยวก่อน เออแปดแปดกับสี่มาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะ เป็นสูตรนะงวดที่แล้วได้เดี๋ยวกันนะคะงวดที่แล้วได้ เก้ากับหกนะคะเก้ากับหกมันมาที่เลขเก้าอ่ะ งวดนี้ก็มางวดนี้ได้แปดกับสี่นะคะอาจารย์ก็มาได้หนึ่งถึงสองตัวด้วยนะคะสูตรนี้นะอาจารย์ก็ชอบที่แปดเพราะว่ามันไปชนตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวแบบระยะสั้นนะ ไม่ใช่ระยะยาวนะคะแต่ถ้าเป็นเลขหนึ่งตรงนี้นะตรงนี้จะจะชอบที่หนึ่งนะคะที่เป็นระยะยาว ฉะนั้นเราเรามีหนึ่งแล้วก็มีแปดแล้วก็มีสี่นะคะ แล้วก็จะมาดูคู่โต๊ดนะคะอาจารย์ก็จะชอบเป็นคู่สี่หนึ่งนะคะคู่นี้เลยนะคะชอบคู่นี้แล้วเราแล้วลองจับดูนะคะถ้าเกิดเอาสี่ทั้งหมดนี้ตอนแรกเลยนะคะแล้วเอาแปดมาใส่นะคะเอาแปดที่เป็นตัวเดียวเนี่ยมาวางวางไว้ เออเป็นตัวเดียวนะคะแล้วจะมีหลักสิบนะคะหลักสิบชนกันนะคะที่เลขแปดเหมือนกันนะคะ ก็จะวางเป็นสี่ นะคะที่ที่เป็นหลักร้อยนี่ใช่ไหมคะสี่ที่เป็นหลักร้อยเอามาวางไว้ตัวหน้านะคะ ก็เป็นสี่แปดเจ็ด นะแล้วก็สี่แปดเก้าแล้วก็สี่แปดหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์ยังไม่ได้สอนแต้มรวมสามตัวบนนะคะส่วนแต้มรวมสองตัวบนอาจารย์สอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีแต้มอะไรบ้างนะ แต้ม จำกันได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวอาจารย์ดูซิแต้ม แต้มแต้มสองตัวสองตัวบน อ๋อแต้มสองตัวบนจะชนกันที่ เออเก้าศูนย์สองนะเก้าศูนย์สอง จะเขียนไว้ตรงไหนเนี่ยไม่มีที่เขียนแล้วเนี่ยแต้ม สอนไปหมดแล้วนะคะอาจารย์ก็เลยเอามา มา มาพูดได้นะคะมาพูดนะ แต้มจะเป็นเก้าศูนย์สองนะคะที่เป็นตัวเด่นนะคะตัวรองก็คือเลขแปด แต้มแปดนะคะอันนี้คือแต้มเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน แต้มนะคะเก้าศูนย์สองรองแปดเราก็ลองมาเช็คสิคะแต้มเก้าอ่าเออเฉพาะสองตัวนะคะแต้มนี้เป็นสองตัวนะ ไม่ใช่แต้มสามตัวนะคะสองตัว แต้มนี่สองตัว มาดูที่สองตัวนะคะมีเจ็ดกับแปด เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าอันนี้ก็ไม่ไม่ผ่านเลยนะคะถ้าเป็นถ้าเราเอาแต้มด้วยนะคะ แล้วก็ เก้ากับสี่เก้ากับเก้ากับแปดนี่เป็นสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดก็ไม่ผ่านแล้วแต่อ่ะหนึ่งกับแปดแต่แต้มเก้านะคะแต้มเก้าตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็คือหนึ่งแปดแต้มเก้า ก็จะ ได้ที่ตัวนี้นะคะตัวตัวที่ที่อาจารย์ดาวไว้ให้ ทำไม่ถูกแล้วเนี่ยอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะคะชุดนี้นะคะที่อาจจะสวยลองวิเคราะห์ดูเฉยๆนะคะเดี๋ยวต้องเรียนไปเรื่อยๆก่อนนะอย่าเพิ่งมาเชื่อที่อาจารย์ พูดนะคะอาจารย์ทำไปตามที่ว่าที่เราทำมาทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นตรงนี้ก็จะได้ตรง เนี่ยค่ะมันจะได้ตรงแต้มนี้นะคะ ใครชอบบ้างคะเนี่ย เป็นสี่แปดหนึ่งนะคะถ้าตัดสองตัวก็จะเป็น อ่าแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แบบนี้ ติ๊กซะหน่อยนะคะ โอ้เปื้อนเลยนะ ติ๊กเร็วไปหน่อยนะคะยังไม่ทันแห้งเอาไม่เป็นไรเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับอาจารย์แค่วิเคราะห์ให้ให้ชมเฉยๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่อาจารย์วางไว้ให้นะคะอยู่ในคลิปที่แปดค่ะใครอยากจะชมก็ลองเข้าไปชมนะคะนี่ อี พี ที่ที่แปดนะคะเป็นเจาะโต๊ดบนนะคะสอนไปเรียบร้อยแล้วนะเราเอามาเทียบดูเฉยๆนะคะที่เราเรียน ในสูตรนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนนะคะใครชอบเหมือนอาจารย์มากนะคะเจ็ด แปด เก้าชอบที่แปดนะคะแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองก็ชอบที่หนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะอาจารย์ก็ ฝากเป็นนะคะเป็นเด่นเด่นบนนะคะ ระยะ ระยะยาวนะคะถือเป็นระยะยาวมีทั้งหมดสองชุดนี้นะคะ ใครชอบก็ จัดการไปเลยนะคะชอบชอบนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อยากชมก็กดติดตามไว้นะคะ เลือกดีๆนะ อาจารย์ เอ่อฝากคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่ ให้ท่านผู้ชม เอ่อเลือกแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองเลยนะคะ เฉพาะของอาจารย์อาจารย์ก็ชอบแบบนี้นะจะจะมาหรือไม่นะอาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่แล้วกันเนาะคลิปหน้านะคะใครอยากชมอะไรก็คอมเมนต์บอกมาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ